ว่าสอบถามหน่อยครับ ตอนนี้ผมอายุ สิบเจ็ด อยากเริ่มลงทุนแต่ไม่มีเวลาหาข้อมูลในเชิงลึก ถ้าจะซื้อหุ้นแล้วดูแค่งบการเงินแต่ละไตรมาสว่ากำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ แบบนี้พอจะเริ่มลงทุนได้ไหมครับ ขอบคุณครับ อายุ สิบเจ็ด อยากลงทุนดูแค่กำไรขาดทุนแต่ละไตรมาส
ไม่ได้เด็ดขาด
เริ่มลงทุนได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ไม่ได้ครับ เจ๊งแน่นอนครับ กล้าพูดคำนี้เลยครับ เจ๊งแน่ๆครับ
ครับ
ถ้า <coughs> คือต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจบริบทนะครับว่า งบการเงินน่ะคืออะไรนะครับ <coughs> งบการเงินไม่ได้บอกไม่สำคัญนะครับ งบการเงินเนี่ยมันคือรายงานผลลัพธ์ของการดำเนินธุรกิจในอดีต นี่คือปัญหาครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่งบการเงิน ปัญหาอยู่ที่คำว่าอดีตนะครับ ลองคิดภาพแบบนี้ครับ
อืม
<coughs> การลงทุนเนี่ยเราต้องการผลลัพธ์ในอนาคตใช่ไหม เราต้องการจะไปถึงจุดหมายปลายทางถูกต้องไหม
อืม
นะครับ <coughs> แล้วนึกลองนึกภาพดูว่าถ้าเราขับรถ แล้วเรามองแต่กระจกส่องหลังอ่ะ เราจะถึงจุดหมายปลายทางไหม อย่างสวัสดิภาพไหม
อืม
เราน่าจะตกเหวก่อนจริงไหม <coughs> นะครับ เห็นไหมครับว่าดังนั้นเนี่ยงบการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถดูเพื่อพิจิตรอนาคตได้ ไม่ได้ครับ
อืม
ไม่ได้ อันนี้คือความเข้าใจที่ผิด <coughs> อันดับต้นๆเลยของนักลงทุนมือใหม่เลยครับ สิ่งที่เราต้องอยากลงทุนจริงๆเนี่ยนะครับ เอ่อ <coughs> ไม่ใช่ดูแค่งบการเงินย้อนหลัง แต่ต้องดู
อืม
Opp Day ด้วย อย่าเป็นอย่างน้อย
อืม
Opp Day ครับ <coughs> Opp Day เนี่ยจะสะท้อนภาพในอนาคตด้วยนะครับ ยังไงคือการลงทุนมือต้องลงทุนในอนาคตอะเบิร์ต
อืม
<coughs> มันหลีกเลี่ยงการ การดูข้อมูลในอนาคตไม่ได้ครับ จะดูอดีตมัน มันไม่ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ดูแค่กำไรก็ตื้นเขินด้วย ใช่เปล่าครับ
ใช่
เออ เป็นภาพแบบ ที่มัน มันแบบเหมือนไส้ในมัน คือมันมีปัจจัยหลายอย่างกว่าจะออกมาเป็นกำไรอะ บางทีเป็นกำไรชั่วคราว
ใช
กำไรจากปัจจัยชั่วคราว
่ <coughs> แล้วก็บอกแบบนี้เพิ่มเติม
ขาดทุนจากชั่วคราว อืม
ใช่ บอกแบบนี้เพิ่มเติมว่า นักลงทุนทั้งตลาดอะ มองอนาคตอะ หนึ่งปีข้างหน้า ถ้าเรามูดูอดีตอยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
เราจะแบบตามคนอื่นไม่ทันอะ ดังนั้นเนี่ย
อา
เราจะเป็น เราจะเป็นเหยื่อครับ ในตลาดเนี้ย
ครับ
<coughs> เราไม่ใช่ผู้ล่าครับ เราคือเหยื่อ อันโอชะ
อืม
<coughs> นะครับ <coughs> เพราะพี่บอกเลยครับเบิร์ตว่าจากประสบการณ์นะครับ ที่อยู่มาในตลาดหุ้นเนี่ย <coughs> เหยื่อเยอะมากครับ
อืม
เหยื่อที่แบบว่า เราไม่ต้องทำอะไรนะ <coughs> เราไม่ได้ทำอะไรเขา แต่เขาทำตัวเอง นะ <coughs> พอเขาเห็น
<chuckles>
พี อี ต่ำๆ เขาบอกว้าว พี อี ต่ำ ถูกหุ้นดีมากเลย พี อี ต่ำ โรงพยาบาลตอนนี้ พี อี ต่ำสิบหมดเลย <coughs> โอ้ ซื้อเลย อะไรเงี้ย เพราะคุณดูอดีต
อืม
เนี่ยคือปัญหาเลยเห็นปะ เพราะคุณดูอดีต แต่พอ พอคุณเห็น พี อี สูงๆ <coughs> ในเซ็ตอะ โอ้ย หุ้นนี้แพงมากเลย ไม่น่าซื้อ แต่สังเกตไหม ไอ้หุ้น พี อี สูงๆเนี่ย ราคาขึ้นตลอดเลย <coughs> ไอ้พวก พี อี ต่ำๆเนี่ย ราคาไม่เคยขึ้นเลย สังเกตไหมครับ เพราะคุณดูอดีต
อืม
แต่นักลงทุนดูอนาคตครับ ตอนนี้ พี อี ต่ำเพราะนักลงทุนคาดการณ์แล้วว่าอนาคตกำไรจะลด พอกำไรลด พี อี จะสูงขึ้นมาเองในอนาคตนึกออกปะ <coughs> นะเห็นไหม
อืม
งั้นตอน พี อี ต่ำเนี่ยเขาก็จะจะไม่ซื้อกัน
อืม
ในทางกลับกัน ตอน พี อี สูงสูงเพราะนักลงทุนคาดการณ์แล้วว่าในอนาคตกำไรจะเพิ่มมากทำให้เดี๋ยว พี อี จะลดลงเองในอนาคต ราคาหุ้นก็เลยขึ้นได้เห็นไหมคือ นักลงทุนดูอนาคตอะไม่ได้ดูอดีตอะดังนั้นสิ่งที่คุณต้องโยนทิ้งคืออดีต
อืม
ไอ้ พี อี ที่คุณดูในเซ็ตเนี่ยบอกเลยครับว่าพูดตรงๆนะจากใจนะครับ <coughs> ไม่มีประโยชน์ครับ
อืม อืม
ไม่มีประโยชน์เลย <coughs> โยนทิ้งอย่างเดียวครับไม่ไม่มีนักลงทุนคนไหน <coughs> ไม่มีนักลงทุนคนไหนที่ประสบความสำเร็จ แล้วดู พี อี ในเว็บเซ็ตครับ ไม่มีครับ
<laughs> เออ
มันคืออดีตอะเบิร์ตมันคือกระจกสองหลังอะ
อืม
คือเราดูว่า เออ ทางที่ผ่านมามันเออ สวยดีนะ เรียบดีนะ เออ ดูแค่นั้นนะ <coughs> เฮ้ย
เออ
ทางนี้มันทางขึ้นนะ ดูกระจกกระจกกระจกสองหลังนะ เฮ้ย ทางขึ้นมาตลอดเลยนะ แต่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเหวก็ได้นะนึกออกไหมตกหวบเลย
เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ยดังนั้น
อืม
<coughs> ก็ ก็เนี่ยบัฟเฟตบอกตลอดครับว่า การลงทุนคือการมองกระจกกระจกหน้ารถนะ ไม่ใช่มองกระจกสองหลังครับสำคัญมาก
อืม
คือทุกคำอ่ะ ทุก quote อ่ะ ที่บัฟเฟตพูดอ่ะ คือแบบ จะคมไปไหน
อืมเนี่ยช่วง ช่วงบิตคอยน์เนี่ย ตอนแรก คนก็มาแบบไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กัน ใช่เปล่า <chuckles> เออ ตอนนี้แบบ โอ้โฮ เอามา เอาคำพูด Warren Buffett กับ Charlie Munger มา repost กันใหญ่เลย
รัวๆ อืม รัวๆเลย
อืม ๆ
ประมาณนี้
อา โอเค